ดีครับทุกคน วันนี้ผมจะมาสอนทำให้หน้าจอใน Roblox เป็นหน้าจอแบบของ พี ซี นะครับทุกคน ผมเคยทำใน Shorts ไปแล้วนะ ผมสอนใน Shorts ไปแล้ว แต่ว่ามันไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ เพราะว่าผมจะมาสอนใน YouTube ผมจะมาสอนให้เป็นเต็มๆหน้าจอเลยนะ นี่เข้ามาแล้ว รอแป๊บนึงครับ โทรศัพท์กาก นี่มันจะเป็นหน้าจออย่างนี้ใช่ไหมครับทุกคน ให้เราเอ้ย ให้เรานั้นอ่ะ อ่า ออกมาก่อน ลบทิ้งไป จากนั้นให้เรามาที่ตั้งค่าสำหรับหัวเว่ยนะ แล้วก็เลื่อนลงมา อ่า ให้ไปที่เกี่ยวกับโทรศัพท์ กดเข้าไปเลย แล้วกดที่ เอ่อ เป็นนะ หาอะไร กดที่ อืม นี่นี่หมายเลขมี ยู ไอ นะ เอ๊ะ ใช่ใช่ เอ๊ะนึกว่าหมายเลขบิวนะ อ่า หมายเลขบิว ควรเป็นพนักพนักพนักสวิแล้ว แล้วก็ไปที่ระบบและการอัปเดต กดที่หมายเลขบิว แล้วก็ไปที่ระบบและการอัปเดต <coughs> แล้วนี่มันจะมีอันใหม่ก็คือตัวเลือกสำหรับนักพัฒนาซอฟต์แวร์นะ แล้วเราเข้าไปกันเลย แล้วจากนั้นอ่ะ เราเข้ามาใช่ไหมอ่าฮะ ตอนนี้มีรถมาใหม่นั่นนะ นี่แล้วก็ตรงนี้ ก็คือจะเป็นสามร้อยสิบใช่ไหม แล้วก็แบบบัตรโทกดจะไป นี่นี่นี่ตรงนี้นะ <coughs> ให้ทุกคนเข้ามาที่ความกว้างที่เล็กที่สุดนะ แล้วก็เข้าไปกันเลย นี่มันจะมีนะ ให้เรานั้น <coughs> ปรับเป็นห้าร้อยหรือว่าเป็นห้าร้อยกับห้าก็ได้นะ แต่ผมแนะนำให้เป็นห้าร้อยนะ แล้วมันจะเห็นว่าหน้าต่างผมเล็กลงด้วย อือฮึ เราออกมากันเลย แล้วก็เราออกมาใช่ไหม เราลองเข้าไปใน Roblox อือฮึ เข้าไปเข้าไป รอแป๊บหนึ่ง อืม <coughs> เอ๊ะอืมอืมอ่านี่ได้แล้วเห็นไหม เป็นไง หน้าจอแบบคอมนะทุกคน นี่คือหน้าจอแบบ พี ซี ทั้งหมด ที่เราเคยเห็นมา เวลาเราเห็นเพื่อนเข้าไปนะอันนี้แคทเทลนี่หมดคอมเลยเห็นไหมเออเนาะ นี่แคทเทลเข้าไปเล่นนะไม่ได้มูนะแคทเทล <coughs> แคทเทลจริงๆอ่ะเนี่ยชื่อแคทเทลเนี่ย ไม่ใช่ <coughs> ไม่ใช่พี่แคทเทลก็ไม่รู้แล้วนะคืออะไร <coughs> ช่วงนี้ไอเยอะหน่อย อือฮึ นี่คือแมปที่ผมเล่นไว้นะ ก็ ถ้าเกิดจะปรับกลับเป็นอันเดิมก็ กดเข้าไป นี่ลองกดเข้าไปที่ปรับเหมือนเดิมแล้วนะนะ นี่เราเลื่อนมาที่ <coughs> ระบบและการอัปเดตแล้วก็เข้าไปที่ตัวเลือกสำหรับพัฒนา <coughs> ตัวเลือกสำหรับ นักพัฒนาซอฟต์แวร์แล้วก็ปรับกลายเป็นสามร้อยยี่สิบ มันคือหน้าจอที่เล็กที่สุดแล้ว มันก็กลับเป็นเหมือนเดิมนะ ก็ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม บ๊ายบาย